แมลงวันถูกตอม
เธอคือหญิงแกร่งของพี่น้องผู้ใช้แรงงาน สาวขอนแก่นที่จากบ้านเกิด มาเป็นสาวฉันทนา เดินเข้าสู่ประตูโรงงานตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี ผ่านการต่อสู้ทั้งเรื่องค่าจ้าง และสวัสดิการพนักงาน ร่วมกับขบวนการแรงงานหลายหน เป็นดาวไฮปาร์คบนเวทีชุมนุมหลายสิบปี ก่อนจะมาดำรงตำแหน่งในคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย องค์กรที่รวบรวมปัญหาแรงงานจากทั่วประเทศ วันแรงงานที่ผ่านมา เธอและองค์กรแนวร่วมมีข้อเรียกร้องถึง สิบสาม ข้อ ที่เสนอเพื่อสิทธิแรงงานไทย วิไลวรรณ แซ่เตีย รองประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พบกันปีละครั้งวันแรงงาน ใช่ไหมฮะถ้ารายการนี้ยังอยู่ ห้าปีสิบปีคุณวิไลวรรณก็ต้องมา
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะที่ให้โอกาส <laughs>
ห้าปีสิบปี แต่มีข้อแม้ว่าคุณวิไลวรรณต้องต้องยังมีตำแหน่งแห่งหนอยู่ในองค์กรของผู้ใช้แรงงาน
ค่ะคงต้องอยู่ไปจนกว่าเราจะ อยู่ไม่ไม่คือกลับไปต่างจังหวัดนะนะคะ
เดินไม่ไหว
แม้พูดเหมือนกับว่าทุกปีเนี่ยจะมีข้อเรียกร้องจากกลุ่มผู้ใช้แรงงานทุกปีเลยแหละฮะที่ยังไม่ได้รับการสนองตอบ
ค่ะ จริงๆเราจะมีทุกปีนะคะแล้วก็เพราะว่าที่มีทุกปีเพราะอะไรเพราะที่ผ่านมาเราก็ต้องรู้นะคะว่า
อืม
ชีวิตของคนงานเนี่ยแล้วก็ข้อเรียกร้องเราที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่นำไปสู่การแก้ไขที่ที่เป็นหัวใจของคนงานยัง
เยอะเกินไปหรือเปล่า
ยังไม่ได้
เรียกร้องเยอะข้อเกินไปไหมฮะผมดูแล้ว
จริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราอยากจะเรียกร้องข้อเดียวแต่ว่าเนื่องจากว่าประเด็นปัญหาของเรามันมีเยอะแล้วก็ที่สำคัญมันถูกสะสม
อืม อืม
ไม่ค่อยเห็นหน้าคุณจอมขวัญเลยค่ะ
เอางั้นไปคุยกันปะ
<laughs> เพราะข้อเรียกร้องของเราเนี่ยถูกสะสมมานานใช่ไหมคะเมื่อสะสมมานานแล้วเนี่ยแล้วก็พี่น้องเราก็บอกว่ามันมีความจำเป็นทั้งหมดใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็มีมีประเด็นที่อยู่เราเรียงนะคะความสำคัญที่
อืม
อย่างเสรีภาพในการรวมตัวที่ครั้งก่อนที่ก็มาออกรายการด้วยนะก็ยังพูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของปฏิรูปประกันสังคมในเรื่องของค่าจ้างในเรื่องของการตั้งกองทุนประกันความเสี่ยงนะคะในเรื่องของการยกเลิกการแปรรูปรัฐวิสาหกิจ
เอาข้อเดียวถ้าเกิดถามคุณวิไลวรรณว่าถ้าเกิดให้ขอข้อเดียวเนี่ยข้อเดียวเน็ตเน็ตเลยเนี่ยที่อยากได้เนี่ยได้ไหม
ค่ะ ที่จริงนะนะข้อเดียวเน็ตเน็ตเนี่ยนะคะก็คือว่าก็เป็นข้อหลักๆของเราที่เป็นขีดอันดับที่หนึ่ง
คือ
คือในเรื่องของขอให้รัฐบาลรับรองอนุสัญญา โอ แปดสิบเอ็ด เก้าสิบแปด ในขณะนี้ที่จ่ออยู่ในสภา นี้ถ้าเป็น
มันคืออะไรฮะมันคืออะไรฮะ
ก็คือว่าในเรื่องของเอ่อในขณะนี้นะคะถึงแม้คนงานจะมีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะรวมตัวกันตามกฎหมายพรบแรงงานสัมพันธ์ได้แต่คนงานเองเนี่ยนะคะ ก็ยังถูกกลั่นแกล้งนะคะและก็ถูกคุกคามถูกละเมิดถูกเลิกจ้างกรณีที่มาเป็น กรรมการสหภาพแรงงานนะคะเพราะเราถือว่าถ้าหากเรามีสหภาพแรงงานเนี่ยมันจะนำไปสู่การต่อรองซึ่งเป็นตัวแทนในการเจรจาต่อรองเพื่อดูแลเรื่องสวัสดิการเรื่องค่าจ้างต่างๆให้คนงาน
อืม
อ๋อ
เกิดความเป็นธรรม
ถ้ากฎหมายนั้นผ่านสภา
ถ้ากฎหมายนั้นผ่านสภา
ก็จะมีก็จะมีสหภาพแรงงานยังไงฮะหรือยังไง
ที่ปัจจุบันนี้ก็มีอยู่แล้วแต่ว่าแต่ยังไม่ได้รับการคุ้มครองเพราะว่าเป็นกลไกเป็นเครื่องไม้เครื่องมือหนึ่ง
ก็ใช่ไหมฮะ แล้วถ้ากฎกฎหมายนั้นผ่านสภาเนี่ยมันจะมีผลยังไงทำให้
ที่จะดูแลคนงาน ทำให้คนงานเองก็ถือว่าได้รับการคุ้มครองจากการ
เป็นสหภาพ
เป็นสหภาพแรงงานการจัดตั้งสหภาพแรงงานมากขึ้นนะนะคะ
อ๋อ อ๋อทุกวันนี้มีสหภาพอยู่แล้วแต่ไม่ได้รับการคุ้มครอง
ค่ะ ค่ะก็คือว่าก็ยังถูกกลั่นแกล้งก็ยังถูกโยกย้ายก็ยังถูกเลิกจ้างก็เป็น
อ๋อ
อืม
ช่องทางหนึ่งแล้วว่ากฎหมายนี้จะเป็นกลไกในการที่จะดูแลสำหรับ
อืม
อืม
คนที่ เป็นบุคคลที่จะมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของคนงานในการที่จะ
อืม
พูดถึงสวัสดิการพูดถึงเรื่องค่าจ้างนะคะ
เพราะไม่งั้นพอมาเรียกร้องมากๆนายจ้างก็จะแกล้งใช่
อืม
ใช่ค่ะก็อันนี้
ไหมอ่ะชวนคนงานมาแข็งข้อหรือไงใช่ไหมคะ
ก็ก็จะมี
คือมีบางบริษัทมีบาง
อืม
ใช่มีบางบริษัทค่ะ
บริษัทก็ต้องยอมรับว่าที่ใครใครเป็น อยู่ในสหภาพนะฮะอยู่ในบริษัทนั้นเนี่ยก็จะถูกทางฝ่ายนายจ้าง
อืม
เพ่งเล็ง
จับตามองเพ่ง
อื
จับตามองเพราะ
เล็ง
ม
อันนี้ก็ต้องยอมรับอืม
ว่าอย่าลืมนะคะ ว่าสหภาพแรงงานเนี่ยเกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นความรักระหว่างคนสองคนใช่ไหมคะแต่มันเกิดขึ้นด้วยความที่ มันมีความขัดแย้งต่อกันเช่นเราต้องการให้คุณแบ่งสรรปันส่วนเรื่องผลประโยชน์ของกำไรของคุณให้กับเราบ้าง
อืม อืม
ซึ่งนายจ้างบางบริษัทก็อาจจะดีคือไม่มีปัญหาอาจจะให้บ้างนิดหน่อยแต่บางบริษัทก็คืออาจจะไม่ให้เลยคือไม่อยากจะให้มีเพราะถ้ามีแล้วนี่ก็คือจะมีอำนาจในการต่อรองในการเจรจาพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับพวกเราอะไรอย่าง
อืม อืม
เพราะฉะนั้น
นี้ใช่ไหม
ที่คุณกนกถามคือข้อที่สำคัญที่สุดคือขอการรับรองสิทธิ์ในการรวมตัวเรียกร้องใช่
อนุสัญญา ใช่
อนุสัญญาอืม
ไหมคะ
อนุสัญญาที่ว่าด้วย เสรีภาพในการรวมตัวนะการเจรจา
ทีนี้
อ๋อ
ต่อรองแต่ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญนะคะเรื่องประกันสังคม
อืม อืม
เพราะเรื่องประกันสังคมเนี่ยจริงๆเราอยากจะได้สักสามข้อนะคะคุณกนกถ้าได้จริงๆอะนะคะ
สิทธิ์ อืม
ฮะ
เพราะว่า เรื่องปฏิรูปประกันสังคมที่เราได้มีการเสนอต่อรัฐบาลมานานแล้วเพราะว่าหนึ่งประกันสังคมในขณะนี้ก็คือมีเงินอยู่ในกองอยู่ใน
อืม
การบริหารงานประมาณเกือบแสนล้านใช่ไหมคะ
อืม
อืม
แปดแสนล้านเนาะแล้วก็ที่สำคัญกับคนงานในเก้าล้านคนแล้วก็จะมีการขยายการคุ้มครองไปยังพี่น้องแรงงานนอกระบบด้วยซึ่งเราก็มองว่าจริงๆแล้วในขณะนี้เนี่ย
อืม
ผู้ประกันตนเองเนี่ยยังไม่มีสิทธิ์มีเสียง ที่จะไปดูแลนะคะการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการเราต้องการให้ประกันสังคมเองเนี่ยนะคะในเรื่องของคณะกรรมการขอให้มาจากการเลือกตั้งตรงของของผู้ประกันตนได้ไหม
อืม
และมีคณะกรรมการในการตรวจสอบด้วยใช่ไหมคะแล้วมีคณะกรรมการในการลงทุนด้วยนะคะ
อืม อืม อืม
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะเราก็บอกว่าถ้ามันมีการบริหารแบบ บริหารแบบอิสระนะนะคะ ไม่ได้ถูกแทรกแซงจากฝ่ายการเมืองใช่ไหมคะ
อืมอืม
ครับ
อันนี้เราก็เป็นความหวังหนึ่งนะ แล้วก็จะดูแลเรื่อง
เออ
สิทธิผลประโยชน์ของคนงานนะคะ ก็จะดูแลในเรื่องของเรื่องการเพิ่มสิทธิประโยชน์นะคะ
ครับ
ก็จะดูแลในเรื่องของสวัสดิการต่างๆที่อยู่ในระบบประกันสังคมเจ็ดประการนะคะ
อ่า อันนี้ข้อหนึ่ง
เมื่อกี้อ่า และอีกข้อหนึ่ง
ค่ะ ข้อที่
สาม
ข้อที่สามเนี่ยนะคะ เราก็มองว่าก็เป็นเรื่องที่สำคัญก็คือในเรื่องของค่าจ้าง เพราะเราจะเห็นว่าค่าจ้างในขณะนี้เนี่ยยังก็ไม่ยังสอดคล้องกับชีวิตของคนงานที่แท้จริงใช่ไหมคะ
อืม
เพราะคนงานเองเนี่ยในอดีตที่ผ่านมามักจะยึดโยงอยู่กับค่าจ้างขั้นต่ำมาโดยตลอด
ครับ
ใช่ไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงว่าคนงานอยู่โรงงานนี้หนึ่งปีควรจะได้มีการปรับค่าจ้างสองปีควรจะได้มีการปรับค่าจ้างเป็นเปอร์เซ็นต์หรือให้มีการปรับค่าจ้างห่างจากค่าจ้างขั้นต่ำแต่ในขณะนี้ชีวิตของคนงานที่อยู่ในโรงงานเนี่ย เราอย่าลืมนะคะว่าจำนวน สองแสน กว่าสถานประกอบการเนี่ยการที่จะปฏิบัติตามกฎหมายหรือการหลีกเลี่ยงเนี่ยมีโอกาสสูงมาก
ครับ
ฉะนั้นในโรงงานใหญ่ๆก็จะดูแลอย่างดีแต่โรงงานขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ย
อืม ซึ่งมีอยู่เยอะมาก
เออเยอะเยอะมากก็จะถูกละเลยใช่ไหมคะ
อ๋อ
ฉะนั้นเราก็ยังมองว่าหนึ่งการปรับค่าจ้างเนี่ยเราคิดนะคะว่าที่เรามีการศึกษาว่าที่คนงานจะอยู่ได้เนี่ย ความเป็นธรรมจริงๆต้องสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
โอ้โห
เขาไม่ใช่เลี้ยงคนคนเดียวนะคุณกนกโอ้โหคือจะต้องเลี้ยงสามารถเลี้ยงคนได้นะ
อ่าฮะโทษที่โอ้โหโทษ ทุกวันนี้เท่าไหร่สองร้อยกว่า
<laughs> เออสามคน ใช่ค่ะตอนนี้สองร้อยหกบาท
สองร้อยหกบาท
ใช่ค่ะ
สองร้อยหกบาทคือจังหวัดที่ได้ต่ำสุดใช่ไหมคะ
สูงสุด
สูงสุดสองร้อยหกบาทต่ำสุด
สูงสุดเลย
ใช่
เออ กรุงเทพเท่าไหร่
กรุงเทพกรุงเทพในขณะนี้ใช่ไหมที่มีการปรับขึ้นในขณะนี้ใช่ไหมคะ
ใช่สองร้อยกว่าแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะสองร้อยกว่า
เออ
แต่ว่ามีที่มีการปรับขึ้นมาอีกใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
แล้วทีนี้เราก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเรื่องของค่าจ้างเนี่ยนะคะซึ่งมันก็ยังถึงจะสองร้อยเท่าไหร่แต่มันก็ยังไม่สอดคล้องกับค่าครองชีพของคนงานที่แท้จริงเพราะเราสำรวจข้อมูลไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆที่มันถีบตัวสูงขึ้นในขณะนี้
อืมอืมอืม
เราสำรวจฐานข้อมูลนะนะคะว่าหนึ่งคนงานจะอยู่ได้เนี่ยจะต้องมีค่าจ้างที่เป็นธรรมกับชีวิตของเขาจริงๆก็คือสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
อ่าเนี่ยค่ะที่
เท่ากันทั่วประเทศ
เท่าที่จริงแล้วมันเป็นค่าจ้างที่เป็นธรรมเนี่ยนะคะ
อืม
อ่า
แล้วก็ค่าจ้างขั้นต่ำนี้มันต้องเท่ากันทั่วประเทศแต่ทีนี้เราก็มองว่าสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนี่นะคะมันไม่ใช่ฐานค่าจ้าง ขั้นต่ำไม่ใช่ค่าจ้างที่มันแลกเข้าจากทำงานแต่เรามองว่าค่าจ้างที่มันเป็นธรรมจริงๆเวลาเราทำงานมาหนึ่งปีแล้วสองปีแล้วสามปีแล้วเนี่ยมันควรจะได้รับการดูแลในการเรื่องของการปรับเรื่องของโครงสร้างค่าจ้างใช่ไหมคะอันนี้
โอเคครับครับ
จากประสบการณ์
ต้อง
ถ้า
จากฝีมือด้วย
ใช่จากประสบการณ์และจากฝีมือด้วยแล้วก็
อ่า ค่ะ
ถ้าผมเป็นนายกผมให้คุณเลยสามข้อ
ยึดโยง
โอ้โหลำบากแล้วเนี่ย
จริง
เอาจริงๆแล้วมาให้งั้นคุณกนกเป็นนายกนะ <laughs> ต้องเรียกคุณกนกเป็นนายก
<laughs> แต่แต่แต่
ๆจริงๆ